ล่าสุดมาคุยกับนกแล้วค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน น้องเอลิจะไปโรงเรียนนะคะวันนี้ วันนะ มามามาพอแล้วมาจอดคุยกับนกเฉยอยู่ เอ๊ะ บ่ จอดคุยกับนกก่อนจะไปโรงเรียนบ่ วันนี้อากาศดีค่ะ แดดแจ่มแต่เช้าเลยจ้ะ เด็กน้อยขี่โทจิเน็ตไปโรงเรียนนะคะ อุ้ยอุ้ย โอ้ <laughs> โน่ไปไปพอแล้วค่ะ เสียบง <laughs> มาจอดแวะถ่ายรูปอีก อารมณ์ดีเหรอวันนี้น่ะฮะ ไปเลย ซิ่งเสด็จไปเลย มันหมดแล้วค่ะเลย ฮะ มันลงมาตัดหมดแล้ว มาตัดดอกไม้ทิ้งหมดแล้วค่ะ มันหก ซื้อเอาก็ได้ดอกให้มาม่านะฮะ บอกป๊าป๊าซื้อให้ก็ได้นะ ดอกไม้นะ อ่าฮะ คุณได้คนช่วยหน่อย ประตูยังไม่เปิดนะคะ เงี้ยเงี้ยเงี้ย มาเร็ว เอาโน่มันสิบุรุบลงนั่นเด้ โนโนมาม่าเนมปาซามาม่าไม่ชอบนี่ มาม่าอย่ามันตกบุรุบลง ไปดูขวาก่อน มีรถไหมเอามาเบิงเลย ทำยังไงก่อนจะข้ามถนน ดูซ้ายดูขวา มีรถไหม เอาข้ามไปแล้ว เมื่อมีรถมันก็ปรึ้งในรีรถแล้ว เอาไหม มามีรถ เอาข้ามมาเลยค่ะ อ่าบ่มีมาเลยค่ะโอ้ละ มา <laughs> ไปจ้ะ ประตูเปิดแล้วนะ ฮะ มามา ยังอยากเล่นอยู่ แดดออกอยากเล่นตากแดดเหรอ ไป ตูโรงเรียนเปิดแล้วค่ะ มู่เขาไปเขาห้องเบิดแล้ว ไปจ้ะ โอ้ไม่ต้องไปจอดได้ไกลเข้าขนาดนั้นก็ได้ลูก เอาละเสียบองซะ เฮ้ยเห็นช้างน้อยขี่จักรยานเหรอ โอ้ยช้างน้อยขี่จักรยาน ฮะโนอันนี้ไม่ใช่จักรยานน้องเอลิจ้ะ ฮะ จักรยาน คุณยายเห็นบอกเพิ่นล็อกไว้พร้อม <coughs>